เอาละครับ มาดูในหัวข้อถัดมาก็จะเป็นเรื่องของการทำ route ท่อ โดยการใช้ฟีเจอร์ของตัว Smart Route Manual Route นะครับ ในการทำแนวท่อของเราขึ้นมาด้วยตัวโปรแกรม SolidPlant นั้นต้องมีวิธีการยังไงบ้าง เอาละครับ เราลองไปดูครับ ตอนนี้เราอยู่ใน Area A2 เราใช้ตัว Data Tag ที่เราได้มาจากตัว SolidPlant P&ID PI Diagram ก็คือเราจะใช้ลายที่ชื่อว่า FWL 07 ลายนี้นั่นเอง เลือกไปที่ Data Tag เบอร์นี้ได้เลย จากนั้นกดเมาส์ขวา เราจะเห็นตัว Context Menu ที่ชื่อว่า Smart Route ขึ้นมา ก็ลองเลือกลงไป โปรแกรมก็จะทำการค้นหาตำแหน่ง port From to เบื้องต้นก่อน จะสังเกตว่าบน Dialog ของ Smart Route Interface มันก็จะเจอตำแหน่ง port แล้วก็มีการ Preview ของแนว route ท่อให้เราเห็น จะสังเกตว่าก็จะมีตัว Alternative ที่เราสามารถกดปุ่ม Next เพื่อ Active ตัวแนว route ท่อของเราได้ โอเค เราสามารถคลิกได้เลย จากนั้นลองขยับนิดนึงไปที่ Top View เราจะเห็นว่านี่คือแนว Preview ที่เราจะนำมาใช้เบื้องต้นโอเคเราสามารถจับขยับปรับได้ นอกจากนี้เรายังสามารถที่จะ จัดการเกี่ยวกับตัวเส้น Sketch Line ของแนวท่อ ไม่ว่า จะเป็นในส่วนของการเขียนลายเพิ่ม หรือจะเป็นในส่วนของการตัดเส้นบางเส้นที่เราไม่ต้องการ เช่น เราต้องการเข้ามุมแบบนี้ เราก็จะได้แนวท่อที่เราปรับขึ้นมาใหม่ หรือจะเป็นส่วนของบางแนวเราไม่ต้องการลบทิ้งได้ แล้วก็กำหนด relation ให้ต่อกันเหมือนเดิมก็ได้ หรือจะใช้ตัวฟีเจอร์ของตัว SolidPlant ในการใส่ตัวคล้ายๆกับตัว expansion loop เราเรียกว่า jog route นั่นเอง มันก็จะต้องเลือกไปที่เส้น sketch และเลือก plane ระนาบที่เราต้องการทำแนว เป็นคล้ายๆกับแนวหยักนะครับ โอเค สามารถที่จะปลด relation ออกไป เช่นมันต่อกันให้ relation เป็น collinear อยู่เราเอาออก เสร็จแล้วเราให้ความสัมพันธ์ของ relation ใหม่ ตรงนี้เราก็จะให้เป็นอยู่ในแนวแกน x เส้นแนวนี้ jog route เราก็อยู่ในแนวแกน x เช่นเดียวกัน ส่วนเส้นแนวตั้งก็จะเป็นในส่วนของแนว along z นั่นเอง ตอนนี้เราก็จะได้แล้วฮะในส่วนของแนว route ที่เราปรับ custom ขึ้นมาใหม่ เสร็จแล้วกดโอเค ตัวโปรแกรมก็จะทำการ generate แนวท่อเป็น 3D ขึ้นมาให้กับเราแบบนี้ นอกจากนี้เรายังสามารถที่จะเลือกไปที่ตัวท่อสังเกตว่าท่อที่ออกจากปั๊มตัวนี้เนี่ย มันเรียกว่า pipe short pitch ทางศัพท์ช่างก็เขาเรียกว่าบ้องสั้นนั่นเอง เราสามารถใช้ฟีเจอร์ตัวนี้ครับ Assign Length เพื่อกำหนดความยาวของ pipe เส้นนี้ได้ อันนี้คือความยาวเดิมที่ แสดงบนปัจจุบันเราสามารถปรับเปลี่ยนได้โดยเรากำหนดเป็นค่า0ก็คือไม่มีค่าในส่วนของตัวไปอันนี้นั่นเอง มาที่ตัว header ตัวนี้ครับ แนวท่ออันนี้เราก็ให้เป็น0เช่นเดียวกัน จากนั้นนะครับเราสามารถที่จะใช้ SolidWorks ในการกำหนด Dimension ระหว่าง Fitting ถึง Fitting ในการทำงานให้ Dimension ขนาดระยะแนวท่อได้เช่นเดียวกัน เช่นในแนวตั้งเป็น 1,000 ในแนวนอนของตัว Jog Route ตัวนี้ก็ใช้ 1,500 ถัดมาเรามาดูตรงนี้ สังเกตว่าบนฟีเจอร์ Smart Route เนี่ย มันยังทิ้ง Dialog ของตัว Add Valve ไว้ให้กับเรา จะสังเกตว่าจะมีตัว Data Tag ของ Valve ในลายนี้ขึ้นมาให้กับเราด้วย เราสามารถที่จะเลือกและนำมาวางได้โดยการ Drag and Drop จากนั้นก็กำหนดตำแหน่งวางเลือก Data ในส่วนของ Valve ใน Pipe Spec ระบบก็จะดึงในส่วนของ Valve ตัวนี้มาแทรกใส่ให้บนแนวท่อของเรา ส่วนตัวนี้ก็จะมี Valve อีกแท็กหนึ่ง เราก็สามารถดึงลากออกมาวางบนแนวท่อได้เลยครับได้แล้วครับ เราก็จะได้วาล์วตัวที่ 2 จากนั้นก็ปิดการเพิ่มวาล์วลงไป มาดูที่ View ISO ครับ เช่นเดียวกันถ้าเราอยากจะเข้ามาแก้ไข อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัว Manual Route และก็เพียงแค่ Double Click ไปที่เส้น Center Line เพื่อ Active Sketch ในเคสนี้เราต้องการให้ความยาวของ Pipe Short Piece เส้นนี้เป็น 110 เซนนั่นเอง สังเกตว่าเขาก็จะขยับแนวให้กับเรา ถัดมาครับ มาดูตรงนี้ครับ แนวแพของท่อ เวอร์ชันนี้ของ SolidPlant 2020 นะครับ เราสามารถใช้การกำหนดระยะ span ของแนวท่อได้ ปกติแล้วในการทำงานเนี่ย เราอาจจะต้องเปิดคู่มือว่าระยะ pipe spacing ถ้าเป็นแบบ butt weld แบบ flange มันมีระยะเท่าไหร่นั่นเองนะครับ แต่ตัวนี้เราลองมาดูกันครับ แน่นอนเราต้อง Active Line ของท่อ จากนั้นก็เลือกไปที่ท่อของเราแล้วก็ reference ของตัว target ที่เป็นท่อด้านบน สังเกตว่าในช่องของตัว distance ในช่องของ y ก็จะมีค่าระยะปัจจุบันแสดงอยู่ว่าตอนนี้ท่อของเราที่เราต้องการอ้างอิงห่างออกมาในแนวอยู่ที่เท่าไหร่ แล้วก็สังเกตว่ามันจะมีปุ่มครับข้างล่างที่เรียกว่า get standard space ก็คือตัวนี้จะเป็นการอ้างอิงระยะของ pipe spacing ที่เป็นแบบ butt weld ส่วนตัวที่ 2 ก็จะเป็นตัว get standard space with flange อันนี้จะเป็นเคสของ flange นั่นเอง ค่าระยะก็จะแตกต่างกัน ถ้าเราคลิกดูสังเกตว่าค่าระยะก็จะ แต่ถ้าเราต้องการให้มากกว่านั้นก็พิมพ์ค่าได้เลย พอเรากด apply ระบบก็จะทำการดึงแนวท่อขึ้นปรับระยะให้กับเราทันทีอัตโนมัติ ถัดมาก็จะเป็นในแนว x นะครับ โอเค ก็สามารถปรับระยะได้เช่นเดียวกัน โดยที่เราไม่จำเป็นจะต้องเปิดคู่มือ โอเค ตอนนี้เราก็สามารถที่จะปรับในส่วนของแนวระยะท่อ pipe spacing ได้แล้วครับ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของการรูทท่อนะครับ
ก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับที่ติดตามรับชมคลิปนี้นะครับยังไงแล้วนะครับเพื่อเป็นการให้กำลังใจกันก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับเพื่อติดตามชมคลิปใหม่ๆของผมนะครับ